กรณีนี้นะครับต้องขอบคุณทางท่านสสเชตวัน นะครับที่จุดประกายขึ้นมาแล้วเราก็มีการพูดคุยไม่ว่าจะเป็น นอกรอบหรือในรอบแม้แต่ ในตอนที่กรรมาธิการลงไปในพื้นที่นะครับผมก็ไปร่วมเพราะถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับเป็นเรื่องใหญ่ผมเข้าใจบริบท ของกองทัพอากาศนะครับแล้วผมเองก็เป็นคนที่เล่นกอล์ฟ นะครับอันนี้เราต้องแยกเป็นส่วนก่อนครับแต่วันนี้เนี่ยเรามาเป็นนักการเมืองเนี่ย เราต้องมองประโยชน์ของพี่น้องประชาชน สำคัญกว่า นะฮะผมก็ต้องเรียนว่าในพื้นที่นั้นเนี่ยจากการที่ได้มีการพูดคุยนะครับมันจะไม่ใช่ แค่สถานที่ออกกำลังกาย นะครับทางอบจ.เราความพร้อมมีไหมมี นะครับผมยืนยันว่าทางอบจ.นั้นเนี่ยเราพร้อมที่จะดูแลแต่อยู่ที่เป็นนโยบาย แล้วผมก็เข้าใจกองทัพอากาศนะครับว่ามันจะเกี่ยวข้องกับด้านความมั่นคงหรือไม่ นะฮะ มีปัญหาหลายอย่างที่ตามมาแต่อันนั้นเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดได้มาแล้วเราต้องมาคุยแก้ปัญหากันวางแผนระยะยาว นะฮะ ในจุดนั้นผมเรียน ท่านคณะกรรมการทุกท่านเลยว่าอบจ.พร้อมถ้าสมมุติส่งมอบมา ในการที่จะทำให้เป็นสวนสาธารณะเป็นปอดของพี่น้องประชาชนในละแวกนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น คูคตนะฮะตอนนี้ลาดสวายลำสามแก้วนครรังสิตบึงยี่โถแม้แต่ไปดอนเมืองบางเขน นะครับอันนี้พี่น้องประชาชนหลายแสนคนที่จะได้ประโยชน์ นะครับอันนี้ผมต้องเรียนก่อนส่วนความพร้อมของอบจ.นั้นเนี่ย ผมไม่กังวล นะฮะในเรื่องงบประมาณที่จะลงไป นะครับเพราะว่าจากการบริหารงบประมาณในส่วนของ3 ปีนะครับก่อนที่ผมจะลาออกไปแล้วได้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนั้นเนี่ย ในช่วงนั้นเมื่อเราสามารถจะปิด รอยรั่วของการทุจริตคอร์รัปชันได้เนี่ยในปี 66เนี่ย นะครับอบจ.นั้นเนี่ยเราเคยตั้งงบประมาณถึง 1,750 ล้านไม่เคยเกิด นะแต่ในปีนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะมีเงินท่วมเข้ามาถึง481 ล้าน นะครับอันนี้มันทำให้เมื่อมันมีเงินท่วมมาเราสามารถที่ปีนี้เราต้องตั้งงบประมาณถึง 2,000 ขึ้น นะครับมันจะทำให้อบจ.ปทุมนั้นเนี่ยมีรายได้ขึ้นมาอยู่1 ใน 5 ของจังหวัดที่มีรายได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราจะจัดสรรงบประมาณอันนั้น ทางอบจ.เราเนี่ย ถ้าปีหนึ่งเราลงไปสัก100 ล้านเนี่ยเราก็ไม่กระทบ แต่ค่อยๆทำไป นะครับค่อยๆทำไปอันนั้นก็อยู่ที่ผู้มีอำนาจที่จะพิจารณายังไงแต่ประชาชน บริเวณนั้นจะได้ประโยชน์อย่างมากนะครับนี่ผมต้องเรียนให้ทราบว่าอบจ.พร้อม นะครับแต่ขณะเดียวกัน มันจะไม่ใช่เป็นแค่ที่ออกกำลังกายสวนสาธารณะเฉยๆ นะครับแผนงานต่อไปที่เราคิดอยู่แล้วว่าตอนนี้มันแออัดมากคือศูนย์การแพทย์ นะครับ ศูนย์การแพทย์ตอนนี้ที่ปทุมธานีมีปัญหาคือโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลเนี่ยแน่นไปหมด นะครับแล้วเราก็คิดที่จะสร้างศูนย์การแพทย์แบบปฐมภูมิขึ้นมา ไม่ใช่ไปแออัดอยู่ตรงนั้นแล้วตรงนั้นเนี่ยทางรพสต.ตอนนี้24แห่งที่มาอยู่กับอบจ.โดยเฉพาะรพสต.ของคูคต นะครับที่มาอยู่ นะตอนนี้ สถานที่คับแคบ นะครับเพราะฉะนั้นในจุดนั้นเนี่ยถ้าได้มาเนี่ยอย่างน้อย20ไร่เนี่ยผมจะกันไว้เป็น ศูนย์การแพทย์แบบปฐมภูมิซึ่งผมมีแนวโน้มที่จะสร้างทั้งหมดเนี่ยถึง8แห่งให้ครอบคลุมทั้งปทุมธานี นะครับก็ต้องชี้แจงว่าเรามีความพร้อมแต่อยู่ที่การบริหารจัดการแล้วก็แล้วแต่เป็นนโยบายรัฐบาลจะมอบให้หรือไม่มอบให้อย่างไร นะครับอันนี้ขอชี้แจงแค่นี้ก่อนแต่ถ้าท่านอนุกรรมาธิการหรือท่านประธานจะมีอะไรสอบถามผมยินดีจะตอบคำถามทั้งหมดโอเคนะขอบคุณครับ
ผมเรียนถามอย่างนี้ครับว่า ก็คือ ที่ผ่านมาเนี่ยทาง กองทัพอากาศเนี่ยได้มีการตั้งคณะกรรมการนะครับที่จะมาศึกษาในส่วนของเรื่องการจะ ใช้ประโยชน์จากพื้นที่สนามกอล์ฟทูปะเตมี แล้วก็เข้าใจว่าจะมีสนามกอล์ฟอีกแห่งที่โคราชด้วยนะครับ เรียนถาม อย่างเงี้ยว่าทางที่ผ่านมาทางกองทัพอากาศเนี่ยได้เรียนเชิญท่านนายกเนี่ยเข้าไปร่วมประชุมร่วมหารือไหมครับให้ความเห็นอย่างไรไหมครับ
มีครับวันนั้นไปกันเชิญไปครั้งหนึ่งพร้อมกับท่านสส และท่านเชตวันด้วยแล้วท่านสสทุกคนวันนั้นก็ไปด้วยผมก็ไปด้วยตนเอง นะครับผมถือว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องสำคัญของพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีและผมจะพยายามไปเองทุกครั้งที่จะไปชี้แจงและผมก็ชี้แจงให้ที่ประชุมทั้งกองทัพอากาศวันนั้นท่านเสนาธิการทหารอากาศท่านมานั่งด้วยตนเองนะครับแล้วก็ผมก็พบกับ ทาง ประธานทางที่คุมสนามกอล์ฟทั้งหมดนะฮะซึ่งก็เป็นรุ่นน้องนะก็เราก็คุยหารือกันนะวิธีการปัญหาต่างๆมันมีอีกเยอะที่จะตามมาแต่การมาตรการไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางขึ้นลงของเครื่องบินมันไม่กระทบแน่นอน มันไม่ใช่อยู่ในทางขึ้นลงสนามบินนะแต่ถ้าจะอ้างว่ามันเกี่ยวความมั่นคงอย่างอื่นอันนั้นก็เป็นเหตุผลของกองทัพแต่ผมไปร่วมด้วยทุกครั้งอยู่แล้ว นะครับแล้วผมก็ยืนยันนะครับ ว่า ประชากรชาวปทุมธานีนั้นเนี่ยตอนนี้สถานที่ออกกำลังกายเนี่ยที่จะเป็นปอดของคนปทุมเนี่ยมันไม่มีในละแวกนั้น นะครับอันนี้ต้องเรียนเพื่อทราบนะครับ
เชิญครับ
เรียนท่านประธานครับผมเอกราชนะครับก็เป็นอนุกรรมาธิการนะครับก็ขอสอบถามทางอบจ.นะครับเรื่อง2ประเด็นประเด็นแรกเนี่ยก็คือว่าในกระบวนการสมมติถ้ามีการ ถ่ายโอนนะครับสนามกอล์ฟเนี่ยเป็นให้กับส่วนจังหวัดเนี่ยทางอบจ.คิดว่าทางจังหวัดควรรับไปหรือว่าทางอบจ.เนี่ยรับไปโดยโครงสร้าง ทางกฎหมายเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไรนะครับมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะครับประเด็นที่2ก็คือว่า ก่อนหน้านี้นะครับสักปี 41 มีการถ่ายโอนนะครับสนามกอล์ฟของสวนรถไฟเนี่ยให้กับกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครเนี่ยได้ จ่ายค่าชดเชยในการปรับปรุงเนี่ยนะครับ ในตอนนั้นเนี่ย375 ไร่เนี่ยเป็นเงินประมาณ555 ล้านคราวนี้ทางอบจ.เนี่ย มีทุนงบประมาณนะครับ ในคลังของตัวเองเนี่ยเพียงพอหรือไม่นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ เรื่องของ ระเบียบที่เป็น ว่าด้วยพวกเงินบำรุงค่าใช้จ่ายของศูนย์กีฬาการส่งเสริมพวก แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแบบนี้ครับทางอบจ.มีระเบียบไหมครับว่าถ้าประชาชนเข้าพักเนี่ยจะต้อง เก็บเท่าไหร่อะไรเงี้ยเป็นที่เป็นระเบียบกลางนะครับแล้วผมตกไปประเด็นหนึ่งสุดท้ายนะครับก็คือตัวสนามกอล์ฟเนี่ยทางอบจ.หรือว่าทางท้องที่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเทศบาลอะไรนะครับก็มีการเก็บตัวภาษีโรงเรือนและที่ดินให้กับ พื้นที่หรือไม่นะครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ <coughs> ก็ขออนุญาต ตอบคำถามก่อนนะฮะว่า ระเบียบเนี่ยที่ออกมาเนี่ยถ้าจะยกให้อบจ.เนี่ย นะครับ ในอบจ.ดูแลเนี่ยเราดูแลได้แต่ต้องอยู่ใน เหตุผลข้อบังคับต่างๆระเบียบต่างๆที่อนุมัติให้ อบจ.สามารถใช้งบประมาณได้ นะครับอันนี้ ส่วนงบประมาณที่จะใช้เนี่ยผมไม่กังวล นะผมไม่กังวลไม่ใช่ว่าแค่375ล้านตามที่ท่านว่านะครับเหมือนกับตอนรถไฟนะครับที่กทม.จ่าย นะฮะตอนนี้เราทางอบจ.เนี่ย เรามีงบประมาณมีเงินสะสมนะครับอยู่ถึงพันกว่าล้าน นะครับเราพร้อมแต่ต้องอยู่ที่ว่า เราสามารถที่จะใช้เงินตัวนี้ออกมา ดูแลพี่น้องประชาชนยังไงเพราะนั้นในข้อกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการทำ MOU หรือมอบให้อบจ.ดูแลนะด้วยเหตุและผล wording ต่างๆนั้นเนี่ย ต้องให้อบจ.สามารถใช้เงินตัวนี้ได้เราพร้อม นะครับต้องเรียนให้ทราบ ส่วนประเด็นอื่นที่เราจะต้องมาช่วยกันดูแลผมยังมองว่าสนามกอล์ฟก็คือสนามกอล์ฟ นะครับคนที่เล่นกอล์ฟก็สามารถที่จะเล่นได้ นะฮะแต่ไม่ใช่เราไปเอามาทั้งหมด ผลกระทบมันต้องค่อยเป็นค่อยไป ผมเข้าใจผมคนเล่นกอล์ฟแคดดี้มีถึง500กว่าคน500กว่าชีวิตนะแต่เราจะบริหารจัดการยังไงว่าเมื่อมันถ้ามันไม่เป็นสนามกอล์ฟมันเป็นที่ออกกำลังกายเขาจะมีอาชีพอะไรในนั้นเราต้องพิจารณาให้เขาก่อน นะอันนี้สิ่งที่เราคิดกันไปแล้วผมกับท่านเชตวันเนี่ยจะคุยกันตลอด นะครับเพราะนั้นก็เรียนว่าท่านไม่ต้องกังวลเรื่องงบประมาณ นะครับเราอาจจะขอยกเว้นอย่างกรณีใช้เงินสะสม ถูกไหมอันนี้เราอาจจะขอยกเว้นได้เพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ของประชาชน และผมมั่นใจว่าในตรงนั้นเนี่ยท่านเชตวันเนี่ยท่านรู้ดีว่า จำนวนประชากรที่จะได้ประโยชน์จากจุดนั้นเนี่ย นะฮะไม่รู้ว่ากี่แสนคน นะครับแล้วตอนนี้มันไม่มีจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่ผมกำลังจะทำ ผมกำลังมองว่า ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีที่มาออกกำลังนั้นเนี่ย นะโดยเฉพาะเล่นจักรยานไปขี่จักรยานแล้วก็ประสบอุบัติเหตุบ่อยๆนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้ผมว่าถ้ามันบริหารจัดการร่วมกันได้ นะฮะให้พี่น้องประชาชนคนอื่นเข้าไปใช้ได้ไม่ใช่ได้เข้าไปใช้อยู่ในกลุ่มกอล์ฟเล็กๆไม่จำนวนไม่กี่คนที่ไปใช้บริการ นะฮะอันนี้ผมยังมองในไปแบบนั้นนะครับเพราะนั้นก็แล้วแต่ว่าถ้ามันเป็นไปได้เราก็ต้องมาประชุมวางแผนกันให้ดีกับทางกองทัพอากาศ